เอาเร็ว
มีสองอันนะ
ม้วนไปเลย
เห็นนะ
ไปเลย ไปแผลไป ไป
แล้วแล้วสนามนี่แล้วแล้วหน้า หน้าฝนนี่ก็ทำนาปกติเนาะเนาะ
ปกติแต่ได้ได้ทำปีนี้
อ๋อเหรอ
เอาไว้ซ้อมบัว
อ๋อไว้ซ้อมวัว
เอาเอามาแอกมาเร็ว
นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมชม อ่าการโชว์การเทียมไถให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับตรงเนี้ย ของทีมงานป๋าทูนโป่งสลอดอ๋อนี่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 อะไรครับเนี่ย
เนี่ยไทยครับไทยซ้อมไทยซ้อม
นี่ อันนี้ อ๋อนี่ไถซ้อมนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
ใส่ล่อใส่ล่อเอา
อ๋อนี่นะครับวัวใหม่ใช้ตัวนี้เนาะ
ครับหัวไม้ใช้
นี่แหละครับวัวใหม่ก็ใช้ไถไถล้อเนี่ยใช้ล้อเป็น เป็นตัวเลื่อนนะครับเป็นตัวฝึกให้เขารู้จัก เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ ตัวฝึก อ๋อมีเพลงด้วย
เก่งอยู่บ้านนอกนี่เก่งอยู่บ้านนอกไม่เสียมหัวบ้าน
เดี๋ยวนะครับ
จับยามาลูก
อ่าคู่นี้
เอาหนาวมา
ลูกเก้งกับสบายแพ้นะครับเนี่ยลูกไม่ใช่ลูกเก้งเนาะชื่ออะไรนะ
ยามครับดังกันเองครับ
เออดังเสน่ห์ ดังเสน่ห์
ดังกันเอง
นะครับนี่ดังเสน่ห์กับสบายแพ้นะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยครับ ออกงานด้วยกันบ่อยนะครับคู่นี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะ ทางทีมงานของป๋าทูนจะสาธิต ให้ชมสามคู่ด้วยกันนะครับเนี่ยคู่แรก
เอามามา
ด่างเสน่ห์ครับสบายแพ้นะครับคู่แรกนะครับ คู่ที่สองนี่
ลูกเก่งครับผมด่างกันมาก
ลูกคู่ที่สองลูกเก้งด่างกันมานะครับคู่ที่สองนะครับเนี่ยรุ่นใหญ่นะคู่ รุ่นใหญ่นะครับเมื่อกี้ก็รุ่นใหญ่นี่ก็รุ่นใหญ่ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นรุ่นไหนเนี่ย วัวกลางเนาะ อันนี้อันนี้พระลักษณ์พระรามนะครับเนี่ย อ่านี่พระลักษณ์พระราม นี่นะครับ ตัวที่เด็ดนะครับสวยมากเลยครับคู่นี้นะครับ นี่นะฮะพระลักษณ์พระราม
เดี๋ยว ให้ไปให้จบๆไปเลยให้จับทีหลัง
เนี่ยนี่กำลังใส่แอกอยู่นะครับใส่แอกเสร็จ
เฮ้ยแหลงนะเว้ยเดี๋ยวไม่ไม่อะ
เนี่ยใส่แอกนะครับ
ถ้าเจอหมานี่ว่า
ทำอะไรอยู่วะ
อันนี้ก็ใส่ไถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยใส่ไถแล้วพร้อมแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยพร้อมแล้ว นี่นะครับสวยนะครับเนี่ย
ไม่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 
ไม่เข้าเลย
รีบ
เข้าเลย
รีบพูดไม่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 
ไม่ไม่ไม่ปฏิเสธ
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ นี่ก็ ใส่แอกใส่ไถเรียบร้อยรอรอ รออีกทีมงานหนึ่ง
เดินตรงหลอยที่นิ่มๆมามา
ต้องมีคนจับไหมเนี่ย ต้องมีคนจับนำหน้าป่ะครับ
มีครับเนี่ย
อ๋อคนนำใช่ไหม อ๋อ เนี่ยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานป๋าทูนโปงสลอนะครับ ที่ที่กรุณาสาธิตการเทียม ไถให้ชมนะครับ นะครับซึ่งท่านก็ สาธิตให้ชมสามคู่ด้วยกันนะครับสามคู่เป็นวัวรุ่นใหญ่สองคู่แล้วก็ วัวรุ่นกลางอีกคู่หนึ่งนะครับ ครับ นี่คือเป็นสนามสำหรับฝึกนะครับฝึกการเทียมไถนะครับ สนาม
แหลงยาแหลงใช่ไหม แหลงหลัด แหลงหลัดแทนไว้
พร้อมยังพร้อมยังยังใช่ไหม พร้อมยังพร้อมยัง อย่าให้หลุดนะ <laughs> เอาคนละมุมเลยใช่ไหม อ่านะครับเดี๋ยวจะจัดจัด จัดที่จัดทางก่อนนะครับท่านท่านผู้ชม
เลยปล่อยเลยเลยปล่อยเลยอย่าจับมัน
เนี่ยจัดที่จัดทางก่อนนะครับเนี่ยมาแล้วเดี๋ยว เอาตรงกลางอีกคู่หนึ่ง
ไอ้แกงไป งานนี้ไปได้งานจริงนะ
บอยมาเอ็กไปหัวมุมเลย ไปเลยบอยตรงกลางบอย
นะครับนะครับ เอาได้รอบหนึ่งพอดีเลยใช่ไหม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออกมาไม่ช่วย
ได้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 
เฮ้ยดาวหยุดดาวหยุดดาวหยุดเลย พี่บอยขึ้นนิดหน่อย
บอยมาเอกบอย
บอยไปหน่อยบอยไปหน่อยบอก
จะหักไหมนะ
ไม่หักไม่รุดไม่รุด
ไม่หลุดใช่ไหม
หยุด อ่า
เอาดีเจ
เอา เอานี่นะครับเพลงพร้อมนะครับเพลงอยู่ตรงโน้นนะครับเพลงเพลงอ่ะ
หมุนอันนี้อีกวัน หมุนอีกหมุนอีก
อ้าวมาแล้วครับมาแล้วนะครับสาธิตให้ชมแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับ โน่นเลยคู่หนึ่งนะครับสาธิตให้ชมสามคู่นะครับ เนี่ย นี่แหละครับโอ้ใช้ได้เลยครับ มาแล้วครับพระลักษณ์พระรามนะครับเนี่ย ตัวเล็กนี่ใช้ได้เลยตัวเล็กเนี่ย โอ้ เขาจะตกใจกล้องผมนะครับพระลักษณ์พระราม ผมจะรูหลบหน่อย นี่แหละครับ นี่ครับนี่ครับนี่รุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่ นะครับ แค่เดินนำหน้าให้เขาเดินตามนะครับท่านผู้ชม นี่คู่หนึ่งโอ้ตัวนี้รู้สึกจะเดินนิ่งเนาะ ไม่กลัวเลยตัวเนี้ย โอ้นี่ครับตัวนี้เดินค่อนข้างสวยเลยครับเนี่ย เดินนิ่งมากนะครับคู่นี้นะครับ
ร้องต้องหลับเลยเจ็บไป ต้องหลับเลยเจ็บมาตีละ
เอาลำสักรอบลำสักรอบหนึ่ง
หลับเลย
ลำสักรอบหนึ่งขอลำสักรอบหนึ่ง
หลับขอรอบหนึ่ง
ขอลำสักรอบหนึ่ง อ่าขอลำสักรอบหนึ่งนะครับมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับอ่านี่แหละครับนี่คือการเวลาออกงานก็จะมีคนลำนำหน้าคนหนึ่งอย่างประมาณนี้นะครับคนสองคนนะครับ อ่า นะครับเวลาออกงานจริงๆก็จะมีการลำนำหน้าวัว นะครับเนี่ยเนี่ย เอาลำหน่อยลำหน่อยลำหน่อย อ่า อ่าแล้ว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 นะครับนะครับนั่นแหละ อ่า นี่แหละครับนี่แหละครับ เนี่ยตัวนี้ก็เดินค่อนข้างนิ่งนะครับตัวเนี้ยโอเค อ่ามาแล้วนี่คู่หนึ่ง โอ้สวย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  เนี่ยครับ อ่านี่แหละครับเนี่ย เป็นความสวยงามของ ประเพณีวัวเทียมเกวียนเทียมไถสวยงามนะครับ นะครับซึ่ง ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับต้องอนุรักษ์ไว้นะครับตรงนี้นะ นะครับ เนี่ยครับ โอ้กว่ากว่าจะได้นี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนาะ กว่าจะได้กว่าจะฝึกได้นะครับเนี่ย คู่นี้นะค่อนข้างนิ่งพอสมควรนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ย เออเนาะ อ้าว อ้าวเอาขออีกรอบหนึ่งขอรอบสุดท้ายขอรอบสุดท้าย ขอรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเอาจัดเต็มจัดเต็มรอบสุดท้ายละ เอารอบสุดท้าย เอารอบสุดท้ายครับขอจัดเต็มหน่อย อ้าว อ่านะครับ สาธิตให้ชมรอบสุดท้ายนะครับ นี่นะครับเนี่ยครับ อ่า เนี่ยครับ อ่าอยู่ได้เลยครับอยู่ได้เลย อ่าโอเคโอเคโอเค นะครับเนี่ยก็ถือว่า เป็นการสาธิตนะครับการ อ่าเตรียมเกวียนเอ่อทำเป็นการสาธิตการเตรียมไถให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับนะครับเนี่ย ก็มีสามคู่ด้วยกัน นะครับตรงนี้นะขอขอบคุณทาง ทีมงานป๋าทูนโปรสลอนะครับที่ กรุณานะครับกรุณาสาธิตให้ ท่านผู้ชมให้ เห็นถึงความสวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ ทางป๋าทูนก็จะจัดให้ชมอีกสามคู่ด้วยกัน คู่แรกนะครับคู่แรกรุ่นใหญ่ นะครับรุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้สองตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไร
ไอแดงหลายเมีย
อันนี้แดงหลายเมียอีกตัวหนึ่ง
ดังขันมาก
ด่างขันหมากเนาะแดงหลายเมียกับด่างขันหมากนะครับคู่นี้เป็นรุ่นใหญ่ นะครับรุ่นใหญ่เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมชมอีก อีกสามคู่ด้วยครับ
เอ๊ะตัวเป่าแข่งอื่นมั่งเลยไหมเนาะ อ่าตัว
ช็อตค่ะ
ที่ไหน
นี่คู่หนึ่งนะครับ อ่าคู่นี้
จุดน้ำมนต์สบายแพ้
จุดน้ำมนต์กับสบายแพรเนาะ นี่ครับจุดน้ำมนต์กับสบายแพรนะครับคู่นี้อีกคู่หนึ่ง คู่กำลังมาเนาะชื่อตัวนั้นอะไร ก็มีมีสองคู่
สองคู่บ้างเบอร์นี่นะ
รอบนี้สองคู่ใช่ไหม อ๋อรอบนี้สองคู่นะครับ นะครับ ให้ชมอีกสองคู่ รุ่นใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับรุ่นใหญ่ทั้งคู่เลย
จำย่ำมาขอดึงออกว่า โยมีหนำด้วยวะเนี่ย หนำไม่หนาวนั่นเนี่ย
นู่นนี่ครับอีกคู่หนึ่ง ตรงนี้จุดน้ำมนต์กับสบายแพรนะครับ
ตามมาเด้อจะจะถ่ายคลิป ตามมาเด้อนะจะถ่ายคลิปลงให้กระเทยดูสักหน่อย
เองกำลังเชียว เองญาตินาเลย
เอาสองคู่ใช่ไหมเนี่ย
เออสองคู่ เปิด
เตี้ยนะ สองเสียงเตี้ย เตี้ยนะ ยกไปตามดิ
<laughs> เขาตกใจไอ้ไอ้ ไอ้จุดน้ำมนต์นะ
ครับมันดื้อๆ
อืม
ไปแล้วดี
พอเดินแล้วก็ได้เลยใช่ไหม เขาตกใจผมป่ะไม่รู้
ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวไง เดี๋ยวพี่ชมอีกคู่หนึ่งนะครับ ด้านโน้นนะใหญ่ ทางคู่นี้น่าจะโอเคนะเนาะ ไม่ค่อยดู เนี่ยนี่นะ เนี่ยคู่นี้ค่อนข้างจะนิ่งนะครับก็นิ่ง เขาไม่ค่อยจะตกใจเท่าไหร่ ผมก็ต้องห่างๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชม อ่าฝั่งโน้น เกือบเสร็จแล้วนะครับฝั่งโน้น เอาแล้วครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอายังเหรอยังเหรอ
ไปเหี่ยวอยู่แป๊บแป๊บ
อ่ามาแล้วนะครับ อ่าสาธิตให้ชมอีก อีกสองคู่นะครับทั้งหมดตัวนี้ทางทีมงานป๋ายูน สาธิตให้ทางผมชมทั้งหมดห้า ห้าคู่ด้วยกัน เนี่ยคู่นี้ค่อนข้างนิ่งนะครับคู่นี้ แต่นิ่งนะครับคู่นี้ไม่ค่อย ตกใจเท่าไหร่นะครับในคู่นี้นะครับ อ่าดูอีกด้านหนึ่งนี่นะ อ่านี่เริ่มจะเข้าที่แล้วครับเริ่มจะเข้าที่แล้ว เนี่ยเริ่มจะเข้าที่ได้แล้วครับเนี่ย อ่า เนี่ยครับอีกคู่หนึ่ง ตัวตัวที่เป็นหลักคือตัวในใช่ไหม
ครับ
ตัวในตัวนอกเดี๋ยวตัวฝึกมันเป็นตัวฝึกกันเพื่อ
ครับ
อ๋อนะครับเวลาฝึกวัวก็วัวที่เป็นแล้วจะอยู่ด้านในเขาเรียกวัวในใช่ไหม
ไอ้ไอ้ไอ้สบายแผลมันหัวไหน
วัวใน
ตัวหนุนนอก
วัววัวนอกวัวนอก
ตัวหนุนนอก
ก็คือเป็นตัวฝึกนั่นแหละ
คือมันมันเป็นตัวที่ว่าเขาจะชอบบานในครับ ชอบนอกเราต้องเตรียมนอก
อืมอ๋อต้องต้องดูด้วยใช่ไหม
ครับ
อ๋อว่าเขาชอบบาไหน
ครับ
อืม อืมอืมอืม
เนี่ยพอเถียงมันจะดีเลยมั้งเพราะทีแรกจะรู้ล่าพอไปครับ
เออนี่นี่นี่ นี่จะเข้าที่เลยเนาะ
ครับ
รอบสองรอบก็เข้าที่เลย
ครับ
เนี่ยนี่เนี่ยจะของนะครับมา เนี่ยเจ้าของถือ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้าเป็นหนังว่าว่า ไปแล้ว
อ่า เนี่ยครับ ก็เป็นวัวรุ่นใหญ่ทั้งหมดเนาะวันนี้เนาะที่สาธิตให้ชม รุ่นใหญ่รุ่นกลางคู่หนึ่ง นะครับ เอา เอาเอาอีกรอบหนึ่งใช่อีกรอบหนึ่ง เอาอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อ่า นะครับให้ชมอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับ เนี่ย สาธิตการเทียมไถนะครับสวยงาม นะครับเวลาแข่งขันก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย อ้าว โอเคครับโอเคโอเค อ่ายึดยึดเลยโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับโอเคครับขอบคุณมากครับก็ เป็นการสาธิตให้ท่านผู้ชมแล้วก็ ให้ได้เห็นการ เทียมเกวียเทียมไถนะครับให้ชมนะครับ ครับ ก็ก็ประมาณนี้นะครับ ครับนี่คือทีมงานวัวเทียมเกวียนเทียมไถสวยงามของ ผายูนโป่งสลอนะครับ